สวัสดีค่ะพ่อ พ่ออยากได้เท่าใดน้อราคาโคมนี่
ห้องสี่สิบเก้าครับ
ห้องสี่สิบเก้าลูกผู้เนาะ
เออราคาเอาอีหลีก็ต่อได้
ต่อรองได้เนาะค่ะราคานี่
ได้
ลูกนี่มีใบเกิดบ่ค่ะ
พ่อใหญ่ป๋องลูกผมมีไม่เกิดบ่
บ่บ่บ่
บ่ได้เอามา
บ่ได้เอามา
เออคนเฒ่าลงหน้าลงหลัง
อืม แต่ว่าน่าจะมีอยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ
มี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 
ลูกหลอดเนาะค่ะนี่
งูงูลูกหลอด
อืม
งูสิงูลูกหลอดครับ
ลูกผู้เด้อพี่น้อง
ของคนอยู่บ้าน
ราคานี่ต่อรองได้พะนะเพิ่นว่า
สี่เก้า
แม่เพิ่นพาลูกมาจากตัวแล้วค่ะ
ตัวตัวแรกนี่
ตัวสองเลยพ่อ
ลูกแรก
ตัวสองใน
บึงเขาบึงยัง
อ๋อสมอีกแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับตัวแรกตัวนี้
อันลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วค่ะพ่อนี่
สองสามสามเดือน
ประมาณ
สามเดือนแม่สมอีกแล้ว
สามเดือน แม่ว่าท่านสมครับล่อก่อนมันขึ้นอะไรว่าท่านสม
อ๋อ มันขึ้นแล้วแต่ว่าว่าลูกมันน้อยอยู่เนาะ
เพราะว่า เสียมาขายแล้วผสม
<laughs> อ๋อ
สมมันก็เรื่องสำคัญ
ค่ะแต่ว่ามันขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
นี่เด้อลูกแรกเพิ่นเด้อค่ะ นี่ยืนอยู่เฮียงกันอยู่นี่ค่ะ พี่น้อง แม่เพิ่นสูงประมาณเท่าไหร่ค่ะพ่อ
อร่อยสี่สิบร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบวกเนาะ
ร้อยสามสิบแปดบวกสามสิบห้าบวกไป
อ๋อร้อยสามสิบห้าบวกได้
มันจะชั่ว
หางยาวลามดีเด้อเครื่องดำเนาะพ่อเนาะรับประกันตำหนิให้บ่ค่ะนี่ขาโทขาถอน
แมนครับ รับประกันครับ
รับประกันให้เบิดนะคะส่งฟรีได้จักโลค่ะพ่อ
ส่งฟรีเดเด็กโลพ่อไง
ก็ถือราคากันช่วงใดอยู่ร้อยโล
นี่ ราคาใดก็ส่งได้ร้อยโลคือเก่าแหละเนาะพ่อเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง
ได้ราคากัน
ส่งไหนครับ
น้องป็อป ชาแนลค่ะ นี่เด้อพี่น้อง สูงดีอยู่นะคะยาวดีอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งสะดงสะดือนะคะ นมซีเด้อ เพิ่นรับประกันตำหนิให้ค่ะ ขาถูกขาถอนรับให้เบิด ส่งฟรีได้ร้อยโลค่ะคันราคาได้กันว่าซั่นนี่ลูกเพิ่นนะคะ สิบ่แม่นลูก เค เอฟ บ่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าลูกหลอดแน่นอนนะคะ แต่ว่าบ่ได้เอาใบมานำเด้อ สีแดงดีนะคะ ลูกบ่ด่างเด้อ
กันเริ่มพิจารณามาก
นี่ค่ะ
กันเลยหัวน้ำเจ็บตัวหือน้ำ
หน้าตาลูกนะคะ
ขาพ่อใหญ่ปองก่อนไม่พ่อใหญ่หรอก
พอมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
มีครับ
ขอเบอร์เนี่ยค่ะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
ห้าศูนย์สี่ศูนย์
ห้าศูนย์สี่ศูนย์
ครับ
ห้อยหยังค่ะ
ห้อยจวบ
ห้อยจวบ งัวมาแต่ไสค่ะพ่อนี่
ว่ามันอุทุมพรนี่แหละครับ
อ๋องัวอยู่อุทุมพรนี่เนาะค่ะ
ว่าซัก
มันหมานเด้อค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
อยากได้เท่าใดเนาะค่ะโคมนี่
อยากได้หาหมื่นเจ็ด
อยากได้ห้าหมื่นเจ็ดต่อรองได้บ่ค่ะราคานี่ต่อรองได้เนาะค่ะ
ครับผม ได้ครับ ครับผม ลูกแรกลูกผัว
ลูกแรก
ครับผม
โอ้แต่ว่าลูกผู้เด้อพี่น้อง อันลูกได้อีกเดือนแล้วค่ะนี่
สามเดือนนี่แหละมานี่ครับถึงบ่
มีใบมีหยังบ่
บ่ครับบ่มีใบ
อ๋อน่าจะเป็นลูกสมโตนี่แหละเนาะ
ครับ
เด้อพี่น้องป๊าดหนังแหม
ว่าลูกงามเนี่ย
แม่นอยู่
ครับ
หนังหนาดีเนาะพ่อเนาะ
อาจเขาสิมีก็บ่ได้นะซื้อเขาก็บ่ได้ถามใบเขา
อ๋อ บ่ได้ถามหาใบว่ามันงามก็ซื้อมาโลดว่าติพ่อ แม่เพิ่นนี่สูงเท่าใดน้อพ่อนี่
แม่สูงร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้า ปาดโธ่มันแม่นอยู่บ่ <laughs> บ่แม่นห้าสิบแล้วบ่ ร้อยสี่สิบห้าพะนะพี่น้อง คือสูงคักแท้พู้น สีแดงฉ่ำๆเลยนะคะ แม่ก็แดงดี ลูกก็แดงดี นี่เด้อพี่น้อง ลูกแรกเพิ่นพะนะค่ะ ขอบหูดำดีเด้อแม่ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บ พ่อรับประกันตำหนิ ขาโทขาถอน
ขาโทขาถอนรับครับรับลำนี้
รับเบิดบ่นี่ นมสีมีติ่งบ่
น้อมซีกับว่าซื้อกับว่ามีซีล่ะ
มีสีอยู่แม่นบ่ เบิ่งอยู่แม่นบ่
ว่ามี
เครื่องดำเด้อพี่น้อง หางยาวลามดีค่ะ บ่ดอกบ่ด่างพู้น
ซีครับ ครับ
นมสีบ่มีติ่งเนาะ
ครับ
พ่อส่งฟรีได้จักโลน้อนี่
ส่งฟรีได้อยู่บ่เกินร้อยโลเด้
บ่เกินร้อยโล
ครับ
นะคะพี่น้อง งัวมาแต่ไสพ่อนี่
พ่อจากราศีครับ
งัวมาจากราศี
ก็มันอยู่ไกลกันนะ
เพิ่นรับประกันตำหนิให้เบิดนะคะ
ครับ
โอ้ สีแหมพ่ออ่อนซอน บ่มีดอกบ่มีด่างนำโตนำตนนี่ ฉ่ำๆเลย พ่อมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะพ่อ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์หนึ่งห้าสองศูนย์แปดเก้า
ศูนย์หนึ่งห้าสองศูนย์แปดเก้า ฮ้อยหยังค่ะ
ไม่หอยเลี่ยนครับ
ฮ้อยเลียน ราศีเนาะค่ะ โทรมาต่อรองราคาเอาโลดค่ะพี่น้อง เบิ่งเล็บเล็บก็บ่มีตำหนิดอกค่ะพู้น งามคัก สูงอาดหลาดยาวดีเนาะพ่อเนาะ หมานๆเด้อค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับ
เปิดราคาไว้เท่าใดน้ออ้าย
ห้าหมื่นสองพัน
ห้าหมื่นสองพัน
ครับตัวนี้ก็ห้า
แม่เดียวแม่นบ่ค่ะ
ครับ แม่ท้องท้องเจ็ดเดือน
รับประกันท้อง
ครับประกันท้อง
รับประกันท้อง
เคฟหกแปดครับ
สมเคฟหกแปดไว้บ่ค่ะ มีใบมีหลอดเนาะ โอ้ ลูกตัวที่เท่าใดนี่ค่ะในท้อง
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเนาะ ตัวแรกแยกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ สีแหม
ลูกมันดินเลย
รับประกันตำหนิให้นำบ่ค่ะนี่
ครับประกันตรงนี้
ตำหนิขาโทขาถอน รับประกันให้เบิดเนาะค่ะ
เชื่องครับประกันเชื่อง
เชื่องพร้อมเนาะ
ครับ
สีแดงฉ่ำๆเลยนะคะพี่น้อง หนังหนาดี เบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อ
ลูกงามครับ เครื่องดำ
เบิ่งนมเพิ่นนะคะ พี่น้องบ่ต้องซีเรียสเลยว่าลูกสิ ดูดยากนะคะ นมเพิ่นงามแรง
เครื่องดำ
เหงาหางใหญ่ดีเนาะค่ะ เครื่องดำเด้อ หางก็บ่ดอกบ่ด่างดอกเนาะค่ะ
ครับ
ส่งฟรีได้จักโลค่ะนี่
ห้าสิบโลครับผม
ส่งฟรีได้ห้าสิบโลเด้อค่ะพี่น้อง มีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
ตัวตัวตัว
ต้น
ตัวนี้สาวเพิ่งผสมได้สิบ
ตัวนี้ก็แม่นเนาะค่ะ ตัวนี้แม่สาวเพิ่งผสมได้สิบกว่ามื้อ
ครับ
ยังบ่ได้รับประกันเนาะค่ะ
ครับ
เชื่องทั้งคู่เนาะ
ครับราคาซ้ำกันครับห้าหมื่น
ตัวนี้สูงเท่าใดคะนี่
ร้อยสี่สิบห้านี่ร้อยสี่สิบครับ
อ๋อ สูงไล่ๆกันเนาะค่ะ ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้าเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งใส่กันโลดค่ะ งัวมาแต่หม้องเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้สิยาวยาวกว่าจักหน่อยนะคะ ขอบหูดำดีเด้อ
เชื่องครับเชื่อง
หนังหนาแข้งขาใหญ่นะคะพี่น้อง พู้น หน้าตาอันนี้แม่สาวนะคะ ถึงสมบ่ทันได้รับประกันท้องเด้อพี่น้อง งามของเพิ่นอยู่นะคะ หางยาวดีอยู่เด้อ ลำตัวก็ยาวดีค่ะพี่น้อง สูง ยาวเขาดี นมซีนะคะ รับประกันตำหนิ เชื่องพร้อมเพิ่นว่า บ่มีหม้องติค่ะพี่น้องเอ้ย งามของเพิ่นอีหลีค่ะ สีฉ่ำฉ่ำ แข้งขาก็ดำดีเด้อ ราคาห้าสิบสองต่อรองได้ค่ะ ราคานี่เบาๆนะคะพี่น้อง ถือว่า พอฟังอยู่นะคะ เท่าที่ไปถ่ายมา นำคอกแพงกว่านี้ค่ะ คันโตส่ำนี้อยู่ในคอกนี่ ห้าหมื่นบ่ได้ของเพิ่นดอกค่ะ เบอร์ติดต่อแหน่ค่ะอ้าย
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกสี่แปด
หกสี่แปด
เจ็ดเก้าห้าหกครับ
เจ็ดเก้าห้าหก ฮ้อยหยังน้อค่ะ
เวฟครับ
ฮ้อยเวฟ
ครับ
งัวมาแต่ไสค่ะนี่
สุพรรณครับ สุพรรณ
ขุขันธ์
ครับสีเกต
งัวมาแต่ขุขันธ์ศรีเกษว่าซั้นพี่น้อง มักก็โทรมาต่อรองราคาเอาโลดเด้อค่ะ
ฟรีห้าสิบโลครับ
ส่งฟรีได้ห้าสิบโลเทิงคู่ล่ะค่ะพี่น้อง
เชื่อง
มีแต่โตงามงามหนังหนาหนา
ตัวนี้ไปกินเงาเลย
สูงสูง
หาดูกิน
มันหมานเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อเปิดราคาไว้เท่าใดน้อค่ะแม่สาวนี่ สามหมื่นสองท้องว่างบ่ค่ะ ท้องว่างบ่ค่ะ ท้องว่าง พี่น้องแม่สาวน้อย เครื่องดำดีเด้อ สูงประมาณเท่าใดนี่พ่อ ร้อยสามสิบบวกบ่ เนาะ หางบ่ดอกบ่ด่างเด้อค่ะ รับประกันตำหนิบ่พ่อนี่ รับประกันตำหนิให้เบิดเนาะ อู้ เงาหางแหมอ่อนซ้อน พี่น้อง เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นรับประกันตำหนิให้เบิด ส่งฟรีได้จักโลค่ะพ่อ ส่งฟรีได้จักโลค่ะ ได้จักโลส่งฟรี คือสิซีเรียสแท้ <laughs> ร้อยโลก็ส่งไปโลดเปรียงว่าแต่ได้ราคาเนาะ นี่ ร้อยโลว่าซั้นพ่อพี่พี่น้อง พ่อเลาว่า ได้คือเก่า แข้งขาดำดีเด้อพี่น้อง ติดโบสครบเครื่อง แม่สาวน้อยนะคะ เบิ่งสะดงสะดือนมซี เล็บเล็บพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ หนังหนาดีอยู่นะคะ งามงามของเพิ่นค่ะ บ่ถกบ่ถอน งัวมาแต่ไสค่ะพ่อนี่
อยู่ในเฮาเนี่ยอยู่ในบ้าน
อ
อยู่ในตลาดเลืย
ม
สวนผักเฮาอุทุมพร
พ่อมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
บ่จำบ่ได้อยู่พวก
เอ้าจำบ่ได้พะนะ
จำ
ครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สูงร้อยห้าสิบ
เบิ่งสาวโบสค่ะนี่ เปิดราคาไปเท่าใดค่ะนี่
เปิดไปสองเจ็ดนะครับ
สองเจ็ดต่อรองได้บ่ค่ะ
ต่อรองได้อยู่
ต่อรองได้ สูงประมาณเท่าใดน้อค่ะนี่
สูงประมาณร้อยห้าสิบครับผม
ร้อยห้าสิบได้เนาะค่ะ โอ้ถ่ายสูงดีอยู่เด้อพี่น้อง สาวโบ๊ทนะคะ งัวมาแต่ไสค่ะนี่
งัวในบ้านนี่แหละครับ
ในบ้านนี้นะคะ เบิ่งหน้าตาเพิ่นเด้อพี่น้อง
บ้านผู้ใหญ่
ท้องว่าง
ท้องว่าง
ท้องว่างนะคะพี่น้อง สาวโบ๊ท ครบเครื่องเด้อ เครื่องดำดีนะคะ ลำโตกะยาวดีอยู่เด้พี่น้อง รับประกันตำหนิไหมคะ ขาโถกขาถอน
ครับรับประกันขาครับผม
รับประกันตำหนิขาถกขาถอนท้องว่างนะคะ หางยาวลามดีเด้อพี่น้อง โอ้ งามของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง สาวโบ๊ทสาวโบ๊ท สูงยาว เขาดี มีเบอร์ติดต่อไหมคะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองเก้าหก
สองเก้าหก
เจ็ดสี่เก้าเจ็ด
เจ็ดสี่เก้าเจ็ด ห้อย
ผู้ใหญ่โก
ผู้ใหญ่โกค่ะพี่น้อง โทรมาต่อรองราคาเอาได้เด้อส่งฟรีเด็กโลกค่ะ
ส่งฟรีได้ร้อยโลครับผม
ร้อยโลเลยพี่น้อง โทรมาต่อรองราคาเอาโหลดนะคะ มันหมานค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อหวัดดีค่ะ เปิดราคาไปเท่าใดน้อค่ะพ่อโคมนี่
เจ็ด ช่วงนี้เลยดีกว่า
สามหมื่นเจ็ด
ลุก
ลูกเล่เนาะ
ลงบ่ลงบ่พูแล้วกูยังเอาไปถาม
ลูกผู้
เอ้ยไปฟาดเสือกเขาเห็นหยัง
แม่เพิ่นพาลูกมาจากโตแล้วพ่อ
สองมันละนี่คือ
ตัวสอง ได้จักเดือนแล้วค่ะนี่
ตัวนี้บ่
ค่ะ
เดือนกว่าแล้ว
สามเดือนกว่า แม่นบ่ แม่สูงประมาณเท่าใดค่ะพ่อ ร้อยสี่สิบได้บ่ เนาะร้อยสี่สิบได้อยู่เด้เนาะ พี่น้องเบิ่งแม่กับลูกใส่กันเด้อค่ะ แม่สูงร้อยสี่สิบ นี่ลูกสามเดือนกว่าค่ะ โอ้หนังหนาดีเด้อพี่น้อง รับประกันตำหนิบ่พ่อนี่ ขาโทกขาถอน
รับประกันบ่มีถกมีถอน
นมซีเนาะแม่เนาะ
นมซี
แต่ว่าลูกผูเด้อพี่น้อง นมซีส่งฟรีเด็กโลค่ะพ่อ ส่งฟรีเด็กโลค่ะ
ไหน
ส่งฟรีเด็กจากโล
จักแล้วเคยไปส่งหอดใกล้อยู่ขันราคามันได้
ว่าแต่ราคาได้กันเนาะส่งได้เบิดเนาะค่ะ
เออแต่ราคามันได้ ไปส่งหอดโคราชหอด
โอ้ฮอดโคราชก็ไปพะนะพี่น้อง
หอด
แน่นอนอีหลีค่ะ
ไปส่งมาแล้ว
เครื่องดำดีเด้อ ลูกเล่ลูกเล่ หางยาวลามดีค่ะพี่น้อง บ่ดอกบ่ด่าง
เดี๋ยวแปดโมงเข้าไปก่อน
นี่ค่ะพี่น้อง ลูกตัวที่สองเพิ่นว่าซั้น
ส่งหอดหมองเลยก็ขันราคามันได้กันก็ส่งได้
ราคานี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะนี่
ได้อยู่หากบ่ได้หลาย
หั้งบ่ได้หลายเบอร์
หันไปส่งใกล้อยู่
มีเบอร์ติดต่อบ่หั้นพ่อ
เนี่ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องป๊อปก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อปแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ